สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพื่อนข่าวครับ วันนี้อยู่กับผมจโลธนภัทรนะครับ มาติดตามข่าวสารเรื่องราวน่ารู้ไปพร้อมๆกันทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับจะพาทุกคนย้อนอดีตไปกับเพลงหมอลำกันที่บ้านเกิดของผมนะฮะก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับเมื่อมีทายาทค่ายเพลงหมอลำท่านหนึ่งนะครับได้หยิบยกเอาเพลงหมอลำอุบลที่ห่างหายไปนานและกลับมาชุบชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการแปลงไฟล์นะครับจากระบบอนาล็อกนะฮะมาเป็นระบบดิจิทัล โดยการเผยแพร่ผ่านทางโลกออนไลน์นั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปเบิ่งกันเลย
ชื่อนายนภัส ธนาพรครับ ชื่อบิ๊ก ตอนนี้ก็ทำราชบุตรสเตอริโอฮะ คือเรารู้แค่ว่าที่บ้านน่ะทำเป็นเป็นค่ายเพลงลูกทุ่งเพลงเพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำแต่ว่าเราไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับหมอลำเลย ก็เริ่มลองผิดลองถูกมาก่อนก็เริ่มตั้งแต่แบบคิดอะไรไม่ออกอย่างแรกก็คือทำฟรีแลนซ์กราฟิกนี่แหละทำฟรีแลนซ์กราฟิกไปเรื่อยๆทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปหามาไปร้านเทปไปร้านเทปหามาแล้ววันหนึ่งก็คือทางทางบ้านก็จะบอกว่าเออเออเดี๋ยวหน้าร้านนะจะปิดจะปิดหน้าร้านลงอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าอย่างเดียวว่าโอเคถ้าเราทำในสิ่งที่เราถนัดและในสิ่งที่เราใกล้ตัวก็อย่างที่ว่าเราชอบงานเกี่ยวกับงานครีเอทีฟงานสร้างสรรค์งานอะไรเงี้ยครับ งั้นเรามาทำราชบุตรดีกว่า อย่างแรกเลยนะที่แบบที่แบบที่เข้าไปนะอึ้งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยจะเริ่มจากตรงไหนดีวะ การเก็บอาร์ไคฟ์อะมันก็เป็นการบ่งบอกถึงว่าเออเนี่ยพื้นที่เนี้ยเคยมี ecosystem ทางด้านดนตรีมาก่อนมันเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งว่าแต่ก่อนพื้นที่อุบลราชธานีตรงเนี้ย มีหมอลำเยอะมากมีการแสดงดนตรีเยอะมากมีนักดนตรีมีศิลปินที่มีคุณูปการต่างๆแก่วงการหมอลำเยอะมากอะไรเงี้ยครับการที่ผมเห็นจากที่มีศิลปินเยอะแยะที่แบบที่ที่เคยอ่านที่อะไรเงี้ย เหมือน ว่ามันกำลังบอกว่าเฮ้ยแต่ก่อนมันก็ เฮ้ยมันก็เป็น Music City นี่หว่า
สาวผู้ไทยเรนูนคร
แต่ก่อนแบบโหแบบความครีเอทีฟแบบ เต็มไปหมดเลยมีอะไรก็ไม่รู้แบบเกิดเต็มไปหมดเลยลำซิ่ง ลำเพลินลำ กรลำนั้นลำนี้โหทุกอย่างเป็นดนตรีหมดเลย ทุกอย่างเป็นแบบความครีเอทีฟหมดเลย ความครีเอทีฟของสังคม ความครีเอทีฟของแบบดนตรีใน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 พื้นที่จังหวัดอุบลเนี่ยมีแบบโหเยอะมากเลยอย่างเงี้ย แค่แบบจากหลักฐานที่เราเห็นจากที่บ้านเรานะ เออว่าแบบโหมันมันเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เออนี่ก็น่าจะเป็นแบบหลักฐานอย่างหนึ่งที่เห็นว่า เออ แต่ก่อนมันมันว่ามันน่าจะสนุกอะ ตอนนี้ผมแบบกำลังทดลองกับค่ายเพลงอะหลายอย่างมาก เราเอา material เก่าๆเนี่ยเอามาลองตัดเป็น visual ดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราลองเอาปกเก่าๆอะไรเงี้ยเอามา redesign ใหม่ดูดีไหม หรือว่าเราลองเอา material ที่แบบที่มีอยู่เนี่ยลองเอามา เล่าใหม่
จังว่าฟังเด้อเจ้าคุณพอสัตว์ท่านโลกสมัยทุกวันเรากำลังปวนปันสะเทือนเลือนลันทุกหัวลายแหงล่าค่าของกาแพงกันไปทั่วโลกจิตของบริโภคเขา
คือทั้งหมดอ่ะมันก็คือการแบบ
แพงเบิดทุกรายการเล็กไหลไม่ตอก
การทดลอง การทดลองกับ material ที่เรามีอยู่ คือสิ่งที่ผมทำอยู่อ่ะผมกำลังจะคิดว่ามันก็คงไม่ต่างจากที่อาม่าทำจากที่อาม่าอาเจกอาโกทำจากที่บ้านผมทำคือจากเปลี่ยนจากอีกฟอร์มหนึ่งไปอีกฟอร์มหนึ่ง เออเขาก็เปลี่ยนมาโดยตลอดแหละจากเทป ซี ดี วิดีโอ ดี วี ดี อย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนถ่ายมาเป็นเรื่อยๆจนมันหยุดที่ ยู เอส บี แล้วตอนเนี้ยเราก็แค่จะเปลี่ยนฟอร์มไปอีกฟอร์มหนึ่งมันก็คงเหมือนกับที่แบบที่แบบที่บ้านเราทำที่ที่บ้านอันนี้ทำตลอดเวลาแต่เราแค่อยากเอามาเล่าใหม่ ในแบบของเรา เออเอามาเขียนคอนเทนต์เอามาทำกราฟิกใหม่ใส่ความสนุกใส่ความเป็นตัวเราเข้าไป ในยามว่างของผมคือ ห้องเก็บของแล้วกัน มันเก็บความทรงจำมาเยอะมากมันเก็บความทรงจำของผมตั้งแต่วัยเด็กมันเก็บความทรงจำต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งที่ราชบุตรที่ทำมาเนี่ยมันเก็บ memory ของจังหวัดอุบลไว้มันเก็บเสียงเพลงต่างๆของของของศิลปินหลายท่านที่อยู่จังหวัดอุบลของของนักสร้างสรรค์ต่างๆที่อยู่จังหวัดอุบลมันเหมือน ห้องเก็บของขนาดใหญ่มากที่บรรจุไปด้วยความทรงจำที่เยอะมากกลับมาอีกทีก็คิดถึงเหมือนเราเปิดอัลบั้มดูรูปเก่าๆเราเปิดดูอะไรเก่าๆทุกอย่างอ๋อนี่มันคิดถึงนี่หว่านี่มันนี่มันบ้านเรา
การได้เห็นเพลงหมอลำกลับมาคึกคักแบบนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นภาพที่น่าชื่นใจมากๆเลยนะครับแสดงเห็นว่าภูมิปัญญาเพลงอีสานยุคเก่าเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็น่าศึกษานะฮะและถ้าเกิดเราเนี่ยมองลึกลงไปถึงเนื้อเพลงแล้วก็ท่วงทำนองของเพลงหมอลำเราก็จะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้ซึมซับถึงความสร้างสรรค์เหมือนที่คุณบิ๊กพบเจอก็ได้นะครับ ช่วงต่อไปนะครับจะพาน้องๆไปพบกับอีกหนึ่งรายการนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบในการทดลองนะครับพลาดไม่ได้กับรายการคิดวิทย์นั่นเองนะครับรายการที่จะพาน้องๆครับไปทำการทดลองที่แปลกใหม่บนเรื่องราวนะครับการสืบสวนนะฮะตามหลักการของวิทยาศาสตร์เลยนะฮะบอกเลยว่าน่าสนุกมากๆตัวอย่างของรายการจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้เกิดข่าวลือสุดพิศวงแพร่สะพัดไปทั่ว ว่ามีพ่อมดอยู่ในหมู่บ้านที่สามารถรังสรรค์ผลไม้ รูปร่างหน้าตาและสีสัน ผิดแผกแปลกไปจากผลไม้ทั่วๆไปมาขายให้กับชาวบ้าน และความน่าสะพรึงไม่หมดเพียงแค่นั้น ยังว่ากันว่าพ่อมดคนนี้สามารถเสกลูกไฟได้อีกด้วยสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก พ่อมดนั้นมีอยู่จริงหรือเป็นแค่ข่าวลือกันแน่ ได้เวลาที่เหล่านักสืบจะไขข้อสงสัยนี้ให้กระจ่างแล้ว
ทุกต้นเนี่ยนะมันมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์หมดเลยนะ
ฮะ มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะพี่ข้าวดูสิครับแถมในต้นนั้นนะคะพี่ข้าว โหมีหลายพันในต้นเดียวมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ
เป็นไปได้สิครับอันนั้นเนี่ยนะก็ใช้การต่อกิ่งยังไงล่ะฮีโร่การต่อกิ่งนะครับเป็นเทคนิคการขยายพันธุ์พืชแบบหนึ่งครับฮีโร่ที่เราเอากิ่งของต้นไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับไปไว้บนตอของต้นไม้อีกพันหนึ่งครับ
พี่ข้าวเอาชามาทำไมอะครับนี่ไม่ใช่เวลาชงชานะครับนี่เราสืบคดีอยู่
อืมก็พี่ข้าเนี่ยจะพาฮีโร่ ทำลูกไฟเลยครับ
ทำลูกไฟ ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยลอยแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยโดยปกติแล้วนะครับเนี่ยเจ้าหมึกปากกาเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของแป้งอยู่ด้วย
อุ้ย
แต่มันต้องเขียนได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาต้องใส่ตัวทำละลายไปด้วยครับเพื่อให้มันกลายเป็นของเหลวหมึกมันถึงจะไหลได้แล้วในปากกาลูกลื่นเนี่ยครับพวกตัวทำละลายเนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำมันอยู่ครับอ่าน้ำมันเนี่ยนะครับก็จะทำให้หมึกปากกาเนี่ยมีแรงตึงผิวที่น้อยครับแล้วก็น้อยกว่าแรงตึงผิวของน้ำด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราวางใบไม้ลงไปแล้วเนี่ยครับแรงตึงผิวที่น้อยกว่าของหมึกปากกาเนี่ยมันก็จะถูกแรงตึงผิวของน้ำเนี่ยดันครับแล้วก็เป็นแรงขับให้ใบไม้เนี่ยแล่นฉิวไปข้างหน้าเลยจากเบาะแสลวดลายสีรุ้งบนผิวน้ำที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นร่องรอยที่เจ้างูสีรุ้งลึกลับนี้ทิ้งเอาไว้และคราบงูที่มีสีรุ้งพวกเราได้วิเคราะห์กันว่าตามธรรมชาติแล้วสีบนผิวหนังของงูไม่น่าจะสร้างให้เกิดลายบนผิวน้ำได้ส่วนเรื่องการลอกคราบของงูคราบงูที่มีสีรุ้งนั้นก็ไม่น่าจะมีจริง
อย่าลืมนะครับมาร่วมไขคดีไปกับพี่ข้าวแล้วก็น้องฮีโร่นะครับที่จะมาชวนเราเนี่ยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์สุดเจ๋งนะครับมาร่วมไขคดีพิศวงไปด้วยกัน ติดตามกันได้ครับกับรายการคิดวิทย์ออกอากาศทุกวันอังคารนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีทาง ALTV ช่อง สี่ ที่นี่นั่นเองนะครับเอาละครับหมดเวลาของรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับหรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี จะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ที่ slash เอ แอล ที วี สี่ ครับใครมีคำแนะนำติชมอะไรส่งมาบอกเราได้เลยครับที่อีเมลของเรา have a news day at l t v dot t v หรือจะแอดมาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ที่ ไลน์ at เอ แอล ที วี สี่ ครับสำหรับวันนี้ผมจะโลธนภัทรขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ